สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะใหม่ซุงค่านะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องน้องหอมนะคะ แต่ว่ามีพี่ใหม่มาร่วมนะคะ เพราะว่าในคลิปที่แล้วนะคะ น้องหอมคือได้ไปสัมภาษณ์แฟนพี่ใหม่หรือว่าชื่อพี่ชยานนท์ใช่ไหมนะคะก็สัมภาษณ์เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่า
และมาในคลิปนี้นะคะ น้องหอมจะมาสัมภาษณ์พี่ใหม่นะคะว่าพี่ใหม่ไปเจอกับพี่นนท์ได้ยังไงนะคะ คือในคลิปที่แล้วนะคะ
<laughs>
เราแค่สัมภาษณ์พี่นนท์นะคะ ฝ่ายเดียวนะคะ ลืมไปลืมสัมภาษณ์พี่ใหม่นะคะ ในคลิปนี้จะมาถามความรู้สึกพี่ใหม่บ้างนะคะ ตอนเจอพี่นนท์เป็นยังไงแล้วไปเจอกันที่ไหนและตรงไหนนะคะ เดี๋ยวมาถามกันพี่ใหม่นะคะ มาฟังคำตอบกันค่ะ
ค่ะ ก็ตอนที่เจอนะคะ เขาไปงานบุญที่ไม่ออกนะคะ ไม่ออกที่เชียงตุงนะคะ ก็ไปเนาะเราก็ถ่ายคลิปอยู่แล้วแบบนี้เนาะเราก็ถ่ายนะคะ ถ่ายคลิปถ่ายตอนที่เราอ่าเขาตีกลองพอดีนะคะ
อ๋อเขาตีกลอง
เขาตีกลองอ่ะ
เพราะตอนนั้นเป็นงานบวชเนาะงานบวชเออใช่ไหม
กลองยาวอ่ะใช่เป็นงาน เป็นงานบุญพระเวสสันดรเนี่ย
อ๋อ อ๋องานบุญ
งานบุญใหญ่
อ่าค่ะ
อ่าเขาก็ไปตีกลอง
เพราะว่าคนไทยใหญ่เวลาเขามีงานเขาต้องตีกลองตีมองนั่นเนาะอ่า
ใช่เขาต้องตีกลองเนี้ยอ่าแล้วก็เราก็ไปถ่ายคลิปนะคะ ไปถ่ายคลิปแล้วก็เจอก็รู้สึกชอบนะคะ ตอนนั้น
ปิ๊งเลยใช่ไหม
ปิ๊งเลย <laughs> เฮ้ยทำไมผู้ชายคนนี้แบบหล่ออะไรแบบนี้
ปิ๊งเลยเลย
<laughs> เราก็มองเขาอยู่ตั้งนานนะคะ มองอยู่ตั้งนานแต่ไม่รู้ว่าเขาชอบเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะ
เออเข้าใจแหละอันนี้คือความรู้สึกของผู้หญิงเราไม่กล้าพูดอยู่แล้วใช่
เออ ใช่เราก็เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนนะคะ ทีนี้หลังจากเสร็จงานนะคะเขาก็ ไม่ออกนะคะ ไม่ออกก็แบบจองจองไว้ให้อยู่แล้วอะไรแบบนี้
นั่นละ
<laughs> จองลูกชายให้ให้ ให้ให้จองลูกชายเราก็คือเหมือนเป็นลูกชายคนนึงอ่ะ
อ๋อก็คือไม่ไม่ออกก็คือแบบ
ไม่ออก นำไปบวชตอนเป็นพระ
อ๋อนำนำพี่พี่นวลไปโบสถ์ตอนเป็นพระเป็นลูกแก้วของแม่ออกเนาะก็
ใช่ ไปบวช เป็นลูกแก้วใช่
คนที่ไม่ออกก็คือเป็นญาติของพี่ใหม่เนาะก็เลยจองจองลูกแก้วไว้ให้พี่ใหม่อยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่เป็นญาติกัน เออ ก็มาเป็นเป็นลูกสะใภ้เขาอะไรเนี้ยเขาก็แกล้งแบบนี้แกล้งพูดเนาะหยอกกันเล่นแบบนี้เนาะอ่าทีนี้ก็หยอกไปหยอกมาก็รู้สึกเราก็ชอบอยู่แล้วเนาะตั้งแต่แรกอะเราก็เก็บไว้
อ๋อก็หยอกกันหยอกกันนะ เอ้ยขนลุกอีกแล้ว
<laughs> เราก็เก็บไว้นะคะเก็บไว้ว่าเขาจะชอบเราหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยทีนี้ไม่ออกก็แกล้งไปทำอะไรร่วมกันแบบเนี้ยคล้ายๆกับไปล้างจานหรือว่าไปตลาดด้วยกันอะไรแบบนี้
เอาเหรอ อ๋อคือแม่ไม่ออกนี่คือแบบว่าอยากให้เออวางแผนไว้อยากให้พี่ใหม่กับพี่นนท์ทำอะไรด้วยกันอยากให้สนิทกันอยากให้มาเป็นคู่กันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอยากให้หาวิธีให้เขาสองคนได้คุยกันประมาณนี้นะคะ
<laughs> วางแผนไว้อะ ใช่ ใช่ อยากให้คุยกันใช่ประมาณนั้น ใช่ใช่
ให้ไปล้างจานด้วยกันด้วยอุ้ย
ใช่เราก็เขินนะเราก็ล้างจานเราก็คุยอะไรก็ไม่เป็นนะเพราะว่าเราคุย คุยเขาเรียกว่าอะไรอูหวามเป็นนะเออ
อ๋อคุยคุยกับผู้บ่าวไม่เป็นนะคะพี่ใหม่ไม่เคยคุยผู้บ่าวเพราะว่าอย่างที่เคยบอกไปเพราะว่า
ใช่
ตั้งแต่รู้จักพี่ใหม่มาไม่เคยเห็นแฟนพี่ใหม่ไงพี่พี่ใหม่คุยกับผู้ชายไม่เป็นเอาง่ายๆนะคะ
อืมใช่ค่ะเขาก็มาแกล้งคุยกับเราแบบเนี้ยแกล้งคุยแกล้งไปเออเป็นทำ YouTube เหรออะไรนู่นนี่นั่นเขาก็แกล้งคุยไปเนี่ยแล้วเขาเขาคุยหาเวใช่ค่ะทางคุยนะคะแล้วต่อมาก็ไปทำบุญด้วยกันแบบเนี้ย
หาหาหา หาทางคุยอ่ะ จริงเหรอ
อ่าใช่
ไปกันแค่สองคนหรือว่า
ไปกับไปกับไม่ออกใช่ไปกับญาติๆด้วยแล้วก็ไปกินอะไรด้วยกันแบบเนี้ยเออก็หาเวลาคุยกันนะเนาะ
เอาไปกับญาติญาติเออ เฮ้ยเดี๋ยวนะเขินมากเลยนะคะวันนี้เป็นคนสัมภาษณ์นะคะ คือเขินมากเลยไม่ใช่เรื่องของตัวเองนะแต่ว่าเขินแทนพี่ใหม่นะคะ
<laughs> อันนี้ครั้งแรกก็รู้สึกเอ้ย เอ่อแล้วก็ต่อมาใช่ไหมเขาก็เสร็จงานเขาก็กลับบ้านใช่ไหมกลับบ้านอยู่ที่ท่าเรือนะเขาก็มาคุยกับแม่เขา
เขาเขาไปอยู่หลายวันไปอยู่หลายวันนะ
ใช่อยู่ที่เชียงตุงหลายวันสามสี่วันนะสามสี่วันแล้วก็ไปเที่ยว
นอนนอนบ้านพี่ไหมหรือว่าไปนอนที่
ไปไปครั้งแรกอ่ะไปกินเหล้าที่บ้านพี่ไปกินน้ำปุ่งก่อนไปกินน้ำปุ่งเสร็จแล้วก็มาต่อที่บ้าน
อ๋อคือไปด้วยกันเลยใช่ไหม
ใช่กับไปกับญาติญาตินี่แหละอ่าญาติญาติไปกินที่น้ำปุ่งแล้วก็ต่อที่บ้านพี่ต่อที่บ้านพี่ก็ไปนอนที่นั่น
อ๋อไปนอนไปนอนที่บ้านพี่
อ่า ใช่ไปนอนที่บ้านพี่แต่ไม่ได้นอนนะ
ไม่ได้นอนไม่ได้นอนกับพี่ใหม่นะคะ
ใช่ไม่ได้นอนอย่างนั้นนะ
ไม่ได้นอนกับพี่ใหม่นะคะ คือแค่นอนบ้านพี่ใหม่
ค่ะ
เพราะว่าเขาไปกับญาติญาติเพราะว่า
ใช่ แล้วก็มันดึกด้วยแล้วก็ช่วงนั้นก็เขาบอกว่าทหารเต็มอะไรเงี้ยเต็มเขาก็เลยไม่ไม่กล้าเข้ามา
เออ อืม ช่วงดึกๆเขาไม่ให้ออกไม่ออกบ้านอยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่มันก็เกินเวลาแบบเนี้ยเกินกำหนดเวลาเนี้ยก็เลยนอนที่บ้านนู้น
อ๋อ
อ่า
แล้วแล้วยังไงคือทำไมรู้จักกันไม่ถึงเดือนแล้วมาขอกันยังไงมันยังไงอะไปไปทางไปมายังไงเนี่ย
ก็ เอ่อทีนี้เขาก็กลับมาบ้านของเขาเนาะมาที่ท่าเดื่อนะคะเขาก็มาคุยกับแม่คุยกับแม่เขาว่าเออเออลูกคนนี้ลูกของน้าเขาคนนี้คนนี้ของของไม่ออกอะไรเงี้ยเป็นญาติกันเขาแนะนำให้ว่าเออเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยน่าจะโอเคอยู่อะไรแบบเนี้ยก็คุยกับแม่แม่เขาก็เลยติดต่อไปหาแม่ออกอ่าไม่ออกที่นู่นก็เออเนี่ยเป็นหลานอ่ะเป็นยังไงยังไงอะไรเงี้ยเขาก็คุยกันเนี่ยทีนี้เขาก็ให้มาขอเลยอ่ะ
จริงเหรอใครให้ข่อไม่ใช่พี่ให้ขอเหรอ
ใช อืมเขามาขอเลยไม่ใช่พี่ให้ขอ
เอ้า เอาพี่พี่ไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
พี่ไม่รู้เรื่องพี่ยังขายข้าวซอยน้อยอยู่เลยใช่ขายข้าวซอยน้อยแล้วก็พี่ตุ้ยก็มามาที่ร้านเนาะมาที่ร้านก็มาคุยว่าเออเขาจะมาคุยอะไรเนี่ยเขาจะมาขอว่ะอะไรเนี่ยพี่ก็ตื่นเต้นสิเนาะเอ้ยจริงเหรออะไรเนี่ยตกใจเพราะว่าเรายังไม่ได้คุยอะไรกันเนาะก็เช็คคุยกันแค่นั้นเอง
เอาเหรอ เอา เออตกใจนะ เอาแล้วคือไม่ได้ถามไม่ได้ถามพี่ใหม่ก่อนล่วงหน้านะคะถ้าไปแบบถ้าพี่ใหม่ไม่เอาจะทำไงเนี่ย
เช็คคุยกัน ยังไม่ได้ถาม ใช่ทีนี้เขาก็ถามไม่ออกใช่ไหมไม่ออกก็มาคุยมาคุยว่าเออเขาจะมาขอตกลงไหมชอบกันไหมอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยบอกว่าเออเราก็ตกแล้วก็
เนาะ เอ้ ย แล้วพี่ใหม่ว่าไง
เราก็ชอบอยู่แล้วเนาะเราเราก็บอกว่าถ้าเขาชอบเราเราก็โอเคแบบนี้ก็เลยกลับไปถามเขากลับไปถามว่าชอบเราจริงไหมไม่ใช่ผู้ใหญ่อ่าบังคับให้แต่งนะอะไรแบบเนี้ยถ้าชอบก็มาขออะไรเนี้ยเขาก็เลยเขาก็เลยทักมาหาไม่ไม่ออกแล้วไงเออก็ว่าเขาจะมาขอแล้วอะไรเนี้ยเออ
เออนะ เออ เออ เออ
เราก็ตื่นเต้นเนี้ยเหงื่อนี่เต็มไปหมด
ก็ มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วนะคะพี่ทุกคนเพราะว่าเราไม่ทันตั้งตัวเนาะจู่ๆก็คือรู้จักกันยังไม่ถึงเดือนแล้วจู่ๆก็คือมาขอเลยอย่างเงี้ยมันก็คือตกใจอยู่แล้วนะ
ใช่ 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 ประมาณสี่ห้าห้าหกวันเองมั้งเขาก็
วันนั้นที่จะตกลงจะมาคุยน่ะเหรอ
ใช่ จะมาคุยน่ะ
รู้จักกันแค่เห็นกันแค่ห้าหกวัน
ใช่ห้าหกวันแล้วก็เขาก็ให้แม่มาขออะไรเงี้ยเออ
โอ้ โอ้ เร็วมากเลยอ่ะ
แล้วก็เขาก็แชทมาว่าเออได้คุยกับแม่ออกแล้วนะว่าจะไปขอคุณอะไรเงี้ย
อุ้ย
เออ <laughs> ใหม่ก็เลยถามกลับไปว่าคุณชอบชอบใหม่อยู่ใช่ไหมถ้าชอบก็โอเคถ้าไม่ชอบก็เอ่อ อะไรแบบเนี้ย
โอ้นะคะอันนี้คือ
อืมเขาก็บอกว่าเขาชอบอะไรอย่างเงี้ย
โอ้นะคะอันนี้นะคะที่เขาเรียกว่าอะไรนะบุพเพสันนิวาสเออใช่ไหม
เออ รักไม่ต้องการเวลา
เออใช่เหมือนที่พี่นนท์พูดไปในคลิปที่แล้วนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไงเพราะรู้จักกันแค่ไม่กี่วันนะคะจู่ๆก็คือมามั่นกันได้นะคะก็เพราะว่าพี่ใหม่ก็แบบยังไงมีความรู้สึกชอบอยู่แล้วนะคะเห็นตั้งแต่แรกก็คือชอบอยู่แล้วนะคะพี่นนท์ก็คือเห็นตั้งแต่แรกก็คือชอบเหมือนกันแล้วก็คือไม่ได้ถามพี่ใหม่ก่อนเลยก็เลยให้พ่อแม่มาขอนะคะอันนี้คือแบบมันแน่นอนเลยว่าเขาเคยเป็นคู่กันมาก่อนอยู่แล้วนะคะเรื่องนี้นะคะคือไม่ต้องถามเรื่องเวลาแล้วนะคะ
ค่ะ ชอบใช่ ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วนะคะแล้ววันแรกที่มาขอเนาะก็คือเห็นเห็นในคลิปเห็นในรูปภาพที่โพสต์ในเฟซกันนะคะก็คือมีญาติไปเยอะเนาะ
ใช่ ค่ะ ใช่
แล้ว
ก็ดูวันดีแล้วก็ไปขอที่
แล้วอันนี้คือจะถามออกรายการเลยนะ
<laughs>
<laughs> คือ
เรื่อง
ถามถามจริงพี่ใหม่ได้ค่าสินสอดเท่าไหร่
อะไรนะ
<laughs> ได้ค่าสินสอดเท่าไหร่
ค่าสินสอดเราอะ ค่าสินสอดนี้ประมาณแสนแสนหกพัน
แสนกับหกพันโอ
ใช่แสนกับหกเพราะว่าที่ที่เชียงตุงเขาจะถืออะไรต้องเป็นหกขึ้นไปแบบเนี้ย
้ ใช่ใช่ใช่คนไทยใหญ่เราจะถืออยู่แล้วนะคะเรื่องแบบนี้คือมันจะมีห้าห้าปั่นโต๊ะหกปั่นคืนเนาะใช่ไหมถ้าเขาเอาง่ายๆคือถ้าถ้าภาษาไทยนะก็คือห้ามันจะหมุนตกจะทำอะไรก็คือไม่เจริญไม่ไม่อะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าเป็นหกนี่คือมันจะหมุนขึ้นมันจะหมุนขึ้นทำอะไรก็คือขึ้นแล้วก็
อ่า ค่ะ อ่าใช่ห้าพันต้นหกพัน อ่า ใช่ หกขึ้น ใช่
เจริญทำอะไรก็คือประสบความสำเร็จอะไรอย่างงี้นะคะ
ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ
คือพี่ใหม่ได้ค่าสินสอดหนึ่งแสนบาทนะคะโอ้แพงเหมือนกันนะเนี่ย
หนึ่งแสนแพงวะ
แพงสินะคะทั้งเป็นสาวยูทูบเบอร์แล้วก็เป็นสาวโสดอีกต่างหากนะคะก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วสาวทั้งสาวทั้งสวยนะคะคือตอนที่น้องหอมแต่งงานนะคือค่าสินสอดนะ
<laughs> อืม อืม
ได้หกหมื่นกับทองหนึ่งบาทได้แค่นี้เองนะคะแต่พี่ใหม่ได้หนึ่งแสนบาทนะคะ
อืม <laughs>
ก็ยังไงก็ยินดีด้วยกับพี่ใหม่เนาะอันนี้ก็คือยินดีกับพี่ใหม่จริงๆนะคะแล้วก็อีกไม่กี่วันก็อีกเดือนหนึ่งอีกเดือนหนึ่งนะคะก็จะถึงวันงานแต่งแล้วนะคะก็เดี๋ยวถึงวันนั้นนะคะน้องหอมก็
ค่ะขอบคุณค่ะ เดือนเดือนหน้าเดือนหน้า ค่ะ
จะได้ไปเข้าร่วมงานพี่ใหม่อยู่แล้วนะคะก็จะไปถ่ายทำวิถีวิธีเออไม่ใช่งานแต่งของพี่ใหม่ของพี่สาวนะคะแน่นอนต้องไปนอนอยู่แล้วนะคะต้องไปนอนแล้วก็ไปช่วยช่วยกันนะคะแล้วก็ถึงวันนั้นก็คือจะได้เจอยูทูบเบอร์หลายๆคนด้วยนะคะ
ไปนอนที่นู่นนะ เออ ใช่
เพราะว่าน้องหอมพลาดตอนงานน้องหอมหนุ่มแล้วนะคะงานพี่สาวก็คือจะพลาดไม่ได้นะคะแล้วก็
<laughs>
จะคอยอัปเดตอ่าเรื่องพี่สาวให้นะคะ วันงานแต่งนะคะวันเดียว
ค่ะ
เพราะว่าอีกหลายวันคือเราไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกันอีกวันไหนไงใช่ไหมนะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้นะคะน้องหอมก็ต้องขอบคุณพี่ใหม่นะคะที่ให้ข้อมูลนะคะ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ให้ข้อมูลเรื่องของพี่ใหม่กับพี่นนท์นะคะ ก็คือแบบ สัมภาษณ์ไปด้วยเขินไปด้วยนะคะทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของเรานะคะ แต่ยังไงก็คือยินดีกับพี่สาวก็เรื่องของพี่สาวก็เหมือนเรื่องของน้องสาวนะคะ
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าเรื่องนั้นเราก็เคยผ่านมาแล้วไงก็มันลืมไปแล้วความทรงจำตรงนั้นนะคะ
ได้
แล้วก็พอมาได้ฟังเรื่องพี่ใหม่
วันหลังต้องสัมภาษณ์บ้างนะ <laughs> สัมภาษณ์กลับบ้างนะ
<laughs> ได้ค่ะ
เออเจอกันยังไงนะ
<coughs> แล้วก็วันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ใหม่เนาะแล้วก็วันนี้นะคะ
ค่ะ
น้องหอมก็จะขอตัวลาพี่ทุกคนไปอีกแล้วนะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็จะฝากให้พี่ทุกคนเข้าไปติดตามช่องพี่ใหม่เชียงตุงด้วยนะคะ
ค่ะฝากด้วยนะคะขอบคุณ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ